สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักครับผมนีโน่จากสยามสตอรี่นะครับ
New construction options.
นี่คือ Red Alert สอง ครับวันนี้เข้ามาเล่นๆนะครับ
Building.
พอดีมาเจอ FC เลยครับ <laughs> ถามว่า ใช่พี่นีโน่ไหม
Construction complete.
โอเคครับนี่คือพี่นีโน่ตัวจริงนะครับ
Building. New construction options.
เอ่อชื่อเขา ชื่อพี่โอหรือน้องโอไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
Construction complete. Building. Training. New construction options.
เห็นแต่บอกว่าชื่อโอนะครับ น่าจะเป็นน่าจะมีอายุแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับ
Unit ready.
โอ้เล่นเก่งมากเลยครับ ผมเจอ เขานะ
Unit ready.
ผมสู้แทบไม่ได้เลยครับ
Unit ready. Building. Construction complete.
โอเค ยึดปั๊มน้ำมันก่อนให้
Oil refinery captured.
ไป
Acquiring additional resources.
หารถมา เออมีป้อมปราการมาซะเลย
Unit lost.
งั้นเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไป
New construction options.
เอาเอาหมามาเฝ้าไว้
Cannot deploy here.
เลย ยิง
Training.
ไปครับ ไปสำรวจหน่อย
Unit ready.
ไปสำรวจหน่อย ไปสำรวจหน่อย
Construction complete. Unit ready. Building.
อือหือแมงมุมมาละ
New construction options.
งั้น
Building.
ไอชิบหาย หมากู
Unit lost.
เก็บหมาเราซะงั้น
Construction complete. Machine shop captured. All vehicles will now auto-repair.
เอาไปเฝ้าไว้ซะเลย
Unit ready.
เอาเอาชิบหาย
Construction complete.
เกือบไปแล้วแมงมุมเรา โอ้โห ตื่นเต้นนั่นนี่ ตื่นเต้นนั่นนี่ เล่นกับ FC ตื่นเต้นเลยครับ
Building. Unit ready.
เอาโรงพยาบาลอยู่ไหนวะเนี่ยเข้าไป
Hospital captured. All infantry units will now auto-repair.
เอาแมงมุมมาดักไว้บ้าง
Unit ready.
มาอีกตัวแล้วแมงมุมเนี่ย
Building. Insufficient funds.
อือหือ จะเยอะไปไหนเนี่ยแมงมุม แมงมุมจะเยอะไปไหนครับ
Construction complete. Low power. Unit ready.
เอายิงมันยิงมันอย่าเพิ่งเข้า โอ้โห ไร้กาดไร้กาดไร้กาดไปไหนเนี่ย ขายก่อนพานแร่เยอะเกิน
Structure sold. Building.
อือหือ ฝั่งนั้น
Unit ready.
ฝั่งเราทำไมไม่มีอะไรเลยวะ ยึกยักยึกยักยึกยัก
Unit ready.
เอาชิบหาย
Unit lost.
เข้าคืนบ้างเฮ้ย
Construction complete.
เอาชิบหาย เหลือตัวเดียว
Unit ready.
สิไปต่อหรือว่าพ่อซับนี้
Unit lost.
เอาไอจิพาย ดับแนว
Unit ready. Unit lost. Building.
ฝั่งนั้นมีจานดาวเทียมแล้ว โอ้โห เร็วเลยจังเลย
Unit ready.
มาอีกแล้วแมงมุมเนี่ย
Construction complete.
เอาจิบหายจะยิงตัวนี้ ตายกูตาย
Unit lost.
ตายเพราะแมงมุมเนี่ยแหละไอ้ตาพี่เอาเข้าไปไอ้สมใจซะ
Unit lost.
โอ้
Building.
โห
Power.
จะขนาดไหนวะเนี่ย
Options.
เอาเอาให้สมใจ
Construction
เอามาเลาะดูให้สมใจเอา
Unit lost. Unit ready.
อ้าว หมดยังวะเนี่ยแมงมุมเนี่ย
On hold. Cancel.
จะเล่นแมงมุมอย่างเดียวเลยไงเนี่ย เอาเข้าให้สมใจ จะเล่นแมงมุมอย่างเดียวเลย โอ้โห ถ้าเล่นเอามันก็ได้นะครับ
Unit lost.
เอามามาเหอะ เออ หมดแล้วเงินเนี่ย หมดแล้ว ว้าวได้เปิดแมปครับ
Construction complete.
ได้เปิดแมป
Ready. New construction options.
ผมได้ Battle Lab แล้วนะครับพี่โอ พี่โอยังไม่ไม่ขึ้น Battle Lab เลยครับ ลืมบอกนะครับเกมนี้
Unit ready. Construction complete.
มี Super Weapon ด้วยนะครับ
Training.
พี่โอแค่สามคันเองผมหลายคันนะพี่ไหวเหรอ <laughs> ผมห้าคันเลยนะครับ
Ready.
อืม ไปไปไปเอาแมงมุมพี่กลับมาก่อนไป
Select target.
เนี่ยมี Super Weapon ด้วย
Unit ready. Building.
โอเค ค่อยๆไปครับ เล่นกับ FC เราเล่นแบบใจเย็นใจเย็นครับ
Unit ready.
อือหือ พี่โอเราเตรียมอะไรมาวะเนี่ย มีรถตุกๆด้วย
Unit ready. On hold. Cancel.
พี่โอเรายังไม่ขึ้น Battle Lab นะครับ
Building.
เอาไม่เอาไม่เอาละพอแล้วพอแล้ว
Cancel.
นั่งลง แล้วผมก็ทำลายป้อม <laughs> ทำลายปั๊มพี่โอแล้วนะครับ <laughs> ไปไปไปทำงานครับทำงานวิ่งนะพี่โอมันระเบิดใส่นะ จากนั้นก็ตามด้วย Kirov Reporting เอาดีไหมปะไม่เอาดีกว่า เอาก็ได้ปะ
Unit ready.
<laughs> เอาไงแน่วะเนี่ย ชิบชิบชิบ จัดเตรียมแมงมุมไหมครับ ค่อยๆทรมานพี่โอไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จริงเล่นกันมาหลายตาแล้วนะครับ พี่โอเขาก็เล่นดีนะ ครับ
Unit ready.
อ่า ค่อยๆเล่นกันไปสนุกสนุกนะครับ
Unit ready.
ขำๆครับขำๆโอ้ยตกก่อน
Unit
น่า เสียใจ
Unit ready.
น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับ
Unit ready.
แมงมุมเรามาแล้วยังเนี่ย
Iron curtain ready.
แมงมุมเรามาแล้วยัง
Select target. Warning, iron curtain activated.
ไปเก็บ รถใสก่อน แล้วค่อยเอาคีรอฟ reporting ไปครับ <laughs> ต้องตัดกำลังรถใสก่อน
Ready. Unit lost.
<laughs> โอ้โหตัดได้เยอะเลย เข้ารถแหละ โอ้โดนปืนก่อนเฮ้ย
Unit ready.
<laughs> ยิงอะไรวะนั่น ยิงฐานเล่ซะงั้น เอ้ยมาแล้วพี่โต พี่โอผมมาแล้วครับพี่โอ คีรอฟ reporting ผมมาแล้ว ยังไม่ได้ขึ้นนิวเคลียร์เลย อือพังแล้วพังแล้วฐานรถพี่โอพังแล้ว เอ้ย ยิงรถเล่นดีกว่า ยิงอะไรวะนั่น โอ้ยิงฐานตัวเองซะงั้นแล้ว โอ้ช่วยทำลายช่วยทำลาย ไล่ยิงแล้ว ไล่ยิงแล้วเนี่ย เอาดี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  ช่วยผมทำลายไอชิบหายมีล้อ reporting มาเหมือนกันด้วย
Iron curtain ready.
เอาลุยลุยลุยพี่
Ready.
ผมเป็นกำลังใจให้ โอ้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นความเรียกร้องของพี่โอนะครับบอกว่าลงคลิปหน่อยอ่าได้ลงแล้วนะครับ
Player defeated.
ลงให้แล้วครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่โอด้วยที่ร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนีโน่จากสยามสตอรี่ครับ <laughs> Red Alert ครับผม ให้เงินมาสามหมื่น
New construction options.
อ่าฝั่งตรงข้ามใช้เป็นฝรั่งเศสนะครับฟรันซ์ครับ
Building.
ผมใช้เป็นอเมริกานะครับ
Construction complete. Building.
ให้เงินมา
New construction options.
สามหมื่น อันนี้เป็น map คลาสสิก map default เลยนะครับ
Construction complete. Building. Training. New construction options. Unit ready. Unit ready.
map คลาสสิกแบบตั้งต้นเลยครับ เอา มาไปเปิดแมป
Unit ready. On hold. Cancelled. Oil refinery captured, acquiring additional resources.
เฝ้าไว้ อันนี้ก็เฝ้าไว้
Unit ready.
เรารอยึด อันนี้ก็มาเฝ้าไว้ อืม
Unit ready. New construction options.
แล้วก็ไปยึดครับ
Building. Building.
อันนี้แล้วก็ไปยึดครับ กัดมัน ได้ใจจังเลยหมาเรา
Construction complete.
<laughs> มามามา เข้ามายึด เข้ามายึด เข้ามายึด
Oil refinery captured, acquiring additional resources. Unit lost.
เอาชิบหาย
Construction complete.
เอาของเราเองของเราเอง
Structure garrison.
นึกว่าของ <laughs> นึกว่าของคู่ต่อสู้นะครับ
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
ที่จริงแล้วมันเป็นของเราเอง
Building. New construction options. Building. Training.
พยายามหา จี ไอ เข้าไปซ่อนตึกนะครับ
Construction complete.
ดักไว้
Unit ready.
ช่วยได้เยอะเลยครับ
Unit ready. Unit ready. New construction options.
เอามาไปดูดิ
Training. Structure garrison.
เขาสร้างอะไรละ
Building. Unit ready.
Sir, yes, sir.
Unit ready.
Ready. On the move.
ไหนไหนเขามีอะไรบ้าง
Building.
โอ้โห เสียงล็อกเก็ตเทียหึงหึงเลย
Unit lost.
อือหือ กี่ตัวแล้ววะนั่น
Unit ready. Construction complete. Structure garrisoned.
ไม่สนใจเราหาเงินก่อนละ
Unit lost. Building. Unit ready. Reinforcements ready. Select target. Construction complete.
เอาไอชิบหาย
Unit ready.
อือหือ ยิงเป็นลูกเลี้ยงเลยนะมึง ไอ้บ้าเอ้ย ทันไหมวะเนี่ย
Unit ready.
ไม่น่าจะทันแล้วว่ะ
Structure abandoned. Unit lost.
วิ่งดีกว่าเว้ย
Unit ready. Unit lost. Building.
อะไรกันวะ
Unit lost.
เอาไอเวียนไปกันหมดเลยโอ้
Unit ready.
คลิกผิดชีวิตเปลี่ยน
Building.
อืมห้าวดีจังเลยพี่เราเนี่ย
Unit ready.
เดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวกันเถอะ
Training.
นั่น
Unit ready.
เอามาเข้าแทนซะงั้น
Construction complete.
<laughs> แม่งเก๋าชิบหายเลยเว้ย
Unit ready.
Oh, hello, sir.
Unit ready.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะไปตรงนั้นไม่ได้ แล้วทำไมมันไม่เข้าหรอ
Reinforcements ready.
อ้าวมันเข้าละ
Unit ready.
<laughs> ว่าจะไปสวมรอยแทนซะหน่อย
Select target.
Unit reporting. Good to go. Tools of the trade. Vehicle ready.
Unit ready. Building.
บังอาจมากมึง กูยิงรถไล่แม่งเลย
Unit lost.
เอาอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
Construction complete.
อย่าเข้าไปใกล้ลูก อย่าเข้าไปใกล้
Training.
Yes, sir.
Unit ready.
Vehicle ready.
<laughs> ยิงอย่างเชื่อง ช้า
Unit ready.
Securing position.
Building.
อ้าว วิ่งดีวะ
Unit lost.
อยู่อ้าว
Bound forward.
รถแร่เราไม่ทำงานเลย
Unit ready.
There it is.
Building.
Solid as a rock, sir. Move. We're uncrushable.
Unit ready.
Affirmative, We're uncrushable. Let's move out.
Battle Lab เราได้ยังวะ อื้อหื อมาแรงจังเลยนะพี่
Unit ready. Construction complete. Construction complete. Unit ready. Reinforcements ready.
อย่าไป อย่าไป รถเล่ อย่าไป
Structure garrisoned. Unit ready. New construction options. Building. Unit ready.
อย่าไปอย่าไป โอ้โห ควบคุมยากจังวะ เก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้
Unit ready. Construction complete.
Ah, there it is. I can go. All fired up, sir.
Unit ready. Construction complete. Repairing. Our base is under attack. Unit lost.
อื้อหือ
Unit ready.
ยิงกูมันเลยนะมึง
Clear out the place.
Unit ready.
Oh, hello, sir. Oh, yes, I agree.
Unit ready.
วิ่ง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  อื้อหือ ปิดคุมหมอกดำเลยนะ
Unit ready. Building. Unit lost.
โอ้โห แม่งมีตาม มายิงด้วย
Unit ready.
แม่งโหดใช้ได้เลยนะ
Construction complete.
<laughs>
Building. Training.
อ้าว วิ่งดิวะ รออะไรล่ะ
Check out the view.
Construction complete.
Moving out.
Unit ready. Structure garrisoned. Cannot deploy here. Building. Unit ready.
Version? Yep.
หืม
Check out the view.
Construction complete. Unit lost.
อื้อหือ ได้ คุ้มเสียไหมวะเนี่ย
Unit ready. Unit lost.
ได้คุ้มเสียไหมวะเนี่ย
Unit promoted. Unit ready.
แม่งเหยียบเอาเลยเว้ย Battle Fortress ยังไม่มี ยังไม่มี จี ไอ เลย
Unit ready.
ยังไม่ได้ประกอบร่างเลย
Building.
เหยียบเอาเลย
Building. Training.
อืม
Construction complete.
ใช้ได้ครับ ใช้ได้
Unable to comply. Building in progress.
ใช้ได้เล่นมันเลย
Construction complete. Cancelled. Unit ready. Unit ready. Building.
อื้อหือ Rocketeer เสียงหึ่งหึ่ง เลย
Unit ready.
จะโหดไปไหนวะ
Building. Construction complete. Unit ready.
ไปเราลองบ้างครับ
Tools of the trade. Watch my dust. Dioptic manifolds clear.
ยิงมันซะ ไปยิงมันซะ
Unit ready. Building.
Take it in close. Let's see some action.
Unit ready.
Focusing light energy.
Unit ready.
Resolving target coordinates.
Unit ready. Construction complete.
มาทำไมวะ มาทำไมวะ
Unit ready. Unit ready.
มาทำไมวะ
Unit ready.
มาทำไมวะ ซ่อมได้เว้ย
Repairing.
<laughs> ซ่อมได้เว้ย ไม่แตกเว้ย
Readjusting stabilizers.
<laughs> โอ้อึดจิบหาย
Prism tank in order, sir.
ช็อตมัน
Need a conversion?
ช็อตมัน เดี๋ยวแม่งมันก็ยอมแล้วเนี่ย กดดันเยอะๆ
I F V ready. Made for speed. Prism sensors
กดดันเยอะๆครับ กดดันเยอะๆ มาอะไรวะ มาอะไรวะ นาวีชิลนะเว้ย มาอะไรวะ ว้าย อะไรวะ จะมายิงเครื่องบินใส่แบบนี้ไม่ได้ ไป ลุย ลุยตึกมัน ลุยตึกมัน
Building.
เครื่องบินเราหายหรือเปล่าวะ ไม่หายนี่วะ
Unit lost. On hold.
อ้าว ไอชิบหาย หมดกันรถเรา
Need a conversion? On the go.
วิ่งดีปะ วิ่งดีปะ วิ่งตามทันไหมวะ
Player defeated. You are victorious.
<laughs> ยอมซะงั้น เฮ้ย กำลังมันเลย